สวัสดีค่ะวันนี้ดาคนวัดจัดเต็ม กลับมาคราวนี้กลับมาตามคำเรียกร้องค่ะ มีคำถามข้อสงสัยในประเด็นเกี่ยวกับธรรมกายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยวันนี้วันดาจะนำประเด็นแรกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ประเด็นนี้ก็คือ วัดสอนให้ทำบุญจนหมดตัวจริงหรือไม่อืมใช่หรือมั่วชัวร์หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะวันดาจะมาฟันธงกัน
Okay.
ประเด็นแรกเลยนะคะสำหรับส่วนตัวนะคะ ไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อสอนให้ทำบุญหมดตัวอย่างแน่นอนค่ะ ขอฟันธงตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เคยได้ยินอย่างแน่นอน ชัวร์ค่ะ
Okay.
และที่สำคัญนะคะ เราเคยถามกันไหมคะว่าคำกล่าวหาเนี่ย คนแรกที่เป็นคนกล่าวหาเนี่ยมาจากไหน ใครเป็นคนกุเรื่องขึ้น เอ๊ะกุเรื่องแบบนี้เนี่ย ไม่น่ารักเลยนะ และจริงๆเราจะต้องมาตั้งข้อสงสัยด้วยค่ะว่าการที่เอามากล่าวหาแบบนี้ได้เนี่ย มันมีมูลเหตุหรือเปล่า มันมีความหมายมาจากไหน ต้นตอมันเป็นอย่างไร พวกเราเคยถามกันหรือเปล่าคะ วันนี้เดี๋ยววันดาจะตั้งคำถามทุกท่านได้ลองถามกันดูค่ะ สาเหตุมาจากรายการหนึ่งค่ะ ได้ไปสัมภาษณ์เจ้าภาพท่านหนึ่งนะคะ เขาก็บอกมาว่าผมเนี่ยทำหมดบัญชีเลย แล้วผมอ่ะมีความสุขมาก ผมปลื้มในบุญนี้มาก และบุญก็ส่งผลทำให้กิจการของเขารวยขึ้น แล้วก็ประสบผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ โอ้โห บางคนฟังแล้วก็ อื้อหือ มันช่างน่าพิสดารใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเจ้าภาพท่านนี้บอกว่าหมดบัญชีไม่ได้หมายความว่าหมดตัวนะคะ
Okay.
ย้ำค่ะ หมดบัญชีไม่ได้หมายความว่าหมดตัวค่ะ จำคำนี้ไว้นะคะ เพราะว่าท่านเจ้าภาพท่านนี้ค่ะ เขาก็มีปัญญาในการที่จะคิดวิเคราะห์บริหารจัดการทรัพย์สินส่วนตัวจริงไหมคะ หมดบัญชีนี้แต่ยังมีบัญชีอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงทรัพย์สินกิจการต่างๆ ที่ท่านเจ้าภาพท่านนี้เขาตัดสินใจเขาวิเคราะห์ไว้ดีแล้วค่ะว่าเขาเลือกที่จะทำหมดบัญชีนี้ ดังนั้นมีบางท่านค่ะ ฟังข้อมูลไม่ครบไม่รอบด้าน แค่ฟังข้อมูลในส่วนตรงนี้ แต่ก็เอาไปตัดสินแล้วค่ะว่าอ๋อเขาทำบุญหมดตัว เฮ้ยมา ฉันทำบ้าง มันเลยเกิดวลีนี้เกิดขึ้นค่ะว่าขายบ้านขายรถมาทำบุญ หลวงพ่อไม่เคยสอนอันนี้แน่นอนค่ะ แต่เป็นเพราะว่าความคิดของส่วนบุคคลที่ตีความผิดแผกแตกต่างกันไปเอง ดังนั้นก่อนจะทำบุญหรือจะตัดสินใจเชื่ออะไร อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณก่อนการรับชมนะคะ ในเรื่องของการทำบุญก็เช่นเดียวกันค่ะ ทุกท่านจะต้องไปบริหารจัดการดู แลทรัพย์สินของส่วนตัวกันให้เรียบร้อยก่อนว่าส่วนนี้ในการที่เราจะทำบุญอ่ะส่วนนี้ในการที่จะดูแลในเรื่องของการเงินต่างๆต้องถูกต้องพอเหมาะพอดีแล้วก็เหมาะสมดังนั้นการทำบุญมากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลดังนั้นพวกเราก็ควรจะเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเพราะแต่ละคนก็มีดวงปัญญาของแต่ละท่านเองนะคะ แล้วทำไมลูกศิษย์วัดพระธรรมกายถึงได้ทุ่มเททำบุญนักล่ะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยใช่ไหมล่ะคะแต่ก่อนที่จะไปคำถามนั้นค่ะทุกท่านสงสัยไหมคะว่าบุญหมายความว่าอะไร บุญก็หมายความว่าเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ทรงพลังอย่างยิ่งเลยค่ะในการที่จะขัดเกลากายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆค่ะแต่บุญไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเงินอย่างเดียวนะคะถึงจะได้บุญเสมอไปบุญก็เกิดขึ้นได้จากการ รักษาศีลก็ได้นั่งสมาธิก็ได้ ตามหลักบุญกิริยาวัตถุสิบประการนั่นเองนะคะการฟังธรรมก็ได้บุญค่ะการรักษาศีลก็ได้บุญค่ะได้อนุโมทนาบุญก็ได้บุญค่ะโอ้โหทุกอย่างอะไรก็เป็นบุญได้ค่ะดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสกับการใช้เงินมาทำบุญเพียงอย่างเดียวจริงไหมคะดังนั้นการทำบุญอย่างชาญฉลาดเราต้องทำให้ครบทั้งบุญกิริยาวัตถุสิบประการนั่นเอง ทุกท่านคะความชื่นชอบของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันบางคนอาจจะชอบสะสมนาฬิกาบางคนอาจจะชื่นชอบสะสมกระเป๋าบางคนอาจจะชื่นชอบการสะสมคอนโดบางคนอาจจะชื่นชอบการสะสมอสังหาริมทรัพย์หรือว่ารถยนต์โอ้โหความชื่นชอบเยอะแยะแตกต่างหลากหลายกันเต็มไปหมดเลยค่ะถ้าเราอยู่ในสังคมที่อยู่ท่ามกลางความแตกต่างที่หลากหลายมากมายขณะนี้ ถ้าอยากจะวอนคุณผู้ชมทุกท่านฝากรับความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างความชื่นชอบในการทำบุญของคนวัดพระธรรมกายเข้าไปในใจของทุกท่านอีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าพวกเราเคารพในความแตกต่างในสิทธิของส่วนบุคคลแต่ละคนโดยเท่าเทียมกันสังคมไทยก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
Okay.
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันเทปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคนวัดจัดเต็มไปก่อนสวัสดีค่ะ